สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับข่าวคราวของ พลเอกประวิตรนะครับ ตัวเลขเกี่ยวกับพลเอกประวิตรนะครับ ก็มาแรงแซงโค้งกว่าทุกสำนักอาจารย์ใดๆเลยนะครับ ในงวดนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นเลขเกี่ยวกับคุณแม่ของพลเอกประวิตรนะครับ วงษ์สุวรรณนะครับ ท่านได้ เสียชีวิตนะครับ ซึ่งอายุของท่านก็คืออายุ 98 ปีนะครับ อายุ 98 ย่าง 99 แล้วก็ ตัวเลขที่ได้มาก็มี 465 น่าจะเป็น 2465 หรือเปล่า เนาะ 2465 แล้วก็ 965 นะครับ มี 965 98 99 นะครับ ก็เป็นเลขที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับสำหรับในงวดนี้ เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาก็ เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรนะครับ ก็ออกมาเต็มๆนะครับ วันนี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกๆท่านพลาดนะครับ ก็อย่าลืมติดไว้บ้างนะครับ สำหรับ ตัวเลขทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการ หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ครับในสุดท้ายนี้ก็ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่าน แฟนคลับทุกคนนะครับ จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ